สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แอนอีกแล้วในสนทนาภาษาจีน 30 สถานการณ์ วันนี้เป็น EP ที่ 7 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือ安排约会安排约会แปลว่าการนัดหมายนะคะ安排คือจัดการ约会ก็คือนัดหมายหรือว่าพบเจอนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรก安排安排คือจัดการ หรือว่าเราจะพูดว่า安排时间安排时间แปลว่าอะไรคะ จัดการเวลาให้เนาะ安排时间我安排时间给你ก็คือเดี๋ยวฉันจัดการเวลาให้คุณนะคะ ก็คือเดี๋ยวดูเวลาตารางเวลาของฉันให้ว่า เอ๊ะฉันว่างเมื่อไหร่นะคะ我安排时间给你เนาะ ต่อค่ะ定定แปลว่ากำหนด 定ที่เราเรียนเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างคะ一定决定约定ถูกปะแต่定ในที่นี้นะคะจะแปลว่ากำหนดหรือว่าแน่นอนก็ได้ 3 ค่ะ一下一下แปลว่าสักหน่อยนะคะ สักหน่อยสักครู่等一下等一下ก็คือรอสักครู่เนาะหรือว่า看一下你看一下อุ๊ยคุณดูสักหน่อยสิเนาะ你看一下ต่อนะคะ ข้อ 4 ค่ะ见面见面แปลว่าพบกันนะคะ见面我和你见面我又跟你见面了我又跟你见面了เห็นไหมคะ ง่ายๆเองนะ 5 ค่ะ满满แปลว่าเต็มนะคะ满 6 ค่ะ挪挪挪ในที่นี้เนี่ยแปลว่าขยับหรือว่าเคลื่อน การโยกย้ายการเคลื่อนย้ายนะคะ ที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นคำว่าปานถูกปะปานเจีย我要搬家了我要搬家了ก็คือฉันต้องย้ายบ้านแล้ว แต่ในที่นี้หนอใช้ได้ไหมหนอก็ใช้ได้ค่ะ ย้ายบ้านเราก็ใช้ได้ หรือว่าย้ายที่ทำงานนะคะ เราก็สามารถใช้คำว่าหนอหนอวอหนอวอนะคะหนอวอเนี่ยก็แปลว่าโยกย้ายเหมือนกัน อย่างเช่นพี่แนนจะพูดว่า我不喜欢这的工作想挪窝试试อีกรอบนึงนะคะ我不喜欢这的工作想挪窝试试แปลว่าอะไร ฉันไม่ชอบงานที่นี่นะคะ อยากจะโยกย้ายไปลองที่อื่น แบบนี้ก็ได้นะ อีกรอบนึงนะ เอาแบบเต็มๆอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวอ่านออกเสียงไปพร้อมกันนะคะ我不喜欢这的工作想挪窝试试其他公司พอได้นะคะ ต่อค่ะ到时到时แปลว่าถึงตอนนั้น อันนี้เราจะใช้ในอนาคตนะคะ到时อย่างพี่แนนจะพูดว่า到时候我来教你到时候我来教你ถึงตอนนั้นแล้วฉันจะสอนคุณนะคะเจียวในที่นี้แปลว่าสอน หรือว่าเราจะพูดว่า到时候我来接你到时候我来接你接ในที่นี้แปลว่ารับนะคะ ก็ถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันไปรับคุณ ง่ายๆนะ ต่อค่ะ8开车开车แปลว่าขับรถนะคะ อาจจะพูดว่า到时候我开车来接你到时候我开车来接你แปลว่าอะไรคะ ถึงตอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันขับรถไปรับคุณ ง่ายๆเอง โอเคนะ มาดูบทสนทนาของเรากันเลยค่ะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นต้าหมิงกับมาลี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันรอบหนึ่งนะ你好，我希望和你定一下这星期什么时间见面？玛丽ค่ะ这星期我的安排很满了，挪到下星期吧。大明，好，你看下星期六上午8点怎么样？玛丽，行，没问题。大明ค่ะ那么到时我开车接你。玛丽，那样也好，到时见。เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ เดี๋ยวพี่แนนจะค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะ你好，我希望和你定一下这星期什么时间见面？玛丽，这星期我安排很满了。ต่อค่ะ挪到下星期吧。好，你看下星期六上午8点怎么样？行，没问题。那么到时我开车接你。那样也好，到时见。โอเค พอจะได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาแปลไปพร้อมกันเลยนะคะต้าหมิงบอกว่าอะไรคะ你好你好แปลว่าอะไร你好แปลว่าสวัสดีเนาะ你好我希望希望แปลว่าอะไรคะ希望แปลว่าจริงๆอะ希望แปลว่าคาดหวังใช่ไหม แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะแปลว่า เอ๊ะฉันเนี่ยอยากจะก็ได้นะคะ ฉันอยากจะอะไรคะลูกเฮ้อนี่ฉันอยากจะนัดพบคุณนะคะ ฉันอยากจะนัดพบคุณสักหน่อยได้ไหมนะ ฉันอยากจะนัดพบคุณสักหน่อยได้ไหม แล้วก็เขาบอกว่าอะไรต่อคะ这星期什么时间见面อาทิตย์นี้เนี่ย这星期星期แปลว่าอาทิตย์เนาะ อาทิตย์นี้เนี่ยเวลาอะไรที่คุณจะมาเจอนะคะ หรือว่าจะเป็นในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย อะไรคะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเวลาไหนที่คุณอยากจะมาเจอที่คุณว่างจะมาเจอฉันอันนี้เป็นการถามนะพี่แนนจะอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวนะคะมาลี่ก็เลยบอกว่า这星期อาทิตย์นี้นะคะ我安排很满了อาทิตย์นี้เนี่ยฉันมีนัดอะไรคะลูกฉันเนี่ยฉันจัดการก็ได้นะคะฉันจัดการหรือฉันมีนัดเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะคะ很满ก็คือเต็มมากแล้วก็ได้เนาะ หรือว่าเราจะแปลว่าแน่นก็ได้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทเนาะอาทิตย์นี้เนี่ยฉันมีนัดแน่นแล้ว挪到下星期吧ย้ายไปนะคะย้ายไปอาทิตย์หน้าเถอะหรือว่าเราจะใช้คำว่า搬到下星期吧ก็ได้นะคะย้ายไปอาทิตย์หน้าได้ไหมต้าหมิงก็เลยว่า 好 อ๋อโอเคได้你看下星期六คืออะไรคะคุณดูซิว่าอะไรคะลูก คุณดูซิว่า วันอะไรคะลูกอาทิตย์หน้าวันเสาร์เนี่ยตอนเช้านะคะช่างอู่ตอนเช้า8 โมงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงบ้าง มาลี่ก็เลยว่าฉิงอ่ะได้ไม่มีปัญหานะคะ没问题ก็คือไม่มีปัญหาต้าหมิงก็เลยบอกต่อว่า那么那么แปลว่าอะไรคะ那么ก็คืองั้นนะคะ那么到时我开车接你งั้น ถึงเวลาแล้วเนี่ยฉันขับรถไปรับคุณนะคะเจียแปลว่ารับถูกปะใครเชอก็คือขับรถนะมาลี่ก็เลยตอบว่า那样也好那样也好ก็คืออะไรเอ้ยอย่างนั้นก็ดีเลยนะคะ到时见แล้วเจอกันและเจอกัน到时见นะคะโอเคพอจะได้กันไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูบทเสริมของเรากันเลยนะคะ我希望和你定一下这星期什么时间见面แปลว่าอะไรคะ ฉันอยากจะนัดพบคุณในช่วงสัปดาห์นี้สักหน่อยนะคะเห็นไหมมีอีเสีย สักหน่อย อันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะ มาดูค่ะนอกจากตรงประโยคแรกเนี่ยเราก็ยังสามารถพูดแบบอื่นได้นะคะเอาแบบง่ายๆที่เราจำได้เนาะ โอเคมาดูเลยค่ะ我需要在下个周末前见你一次อีกรอบนึงนะคะ我需要在下个周末前见你一次แปลว่าอะไร周末周末แปลว่า วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ周末ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ โอเคนะเขาบอกว่าอะไรคะฉันอะไรคะฉันต้องการที่จะอะไรคะลูกต้องการที่จะพบคุณต้องการที่จะพบคุณสักครั้งหนึ่งก่อนสุดสัปดาห์มีคำว่าเฉียนด้วยนะเฉียนแปลว่าก่อนค่ะก่อนสุดสัปดาห์ ต่อนะคะ我想下星期和你见面อีกรอบนึงค่ะ我想下星期和你见面แปลว่าอะไรฉันอยากนัดพบคุณอาทิตย์หน้านะคะฉันอยากนัดพบคุณอาทิตย์หน้าเราก็สามารถพูดอย่างนี้ก็ได้我想下星期和你见面หรือว่า我想明天和你见面แปลว่าอะไรคะ明天我想明天和你见面ก็คือ พรุ่งนี้ฉันอยากจะเจอคุณนะคะพรุ่งนี้ฉันอยากจะนัดเจอคุณ อันนี้ก็พูดได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองเปลี่ยนตรงนี้ดูนะคะ ช่วงเวลาตรงนี้ดูได้นะ เป็น明天后天หรือว่าเป็น星期一星期二ก็แล้วแต่น้องๆจะนัดเขาเลยนะคะ โอเค ต่อนะคะ我想要跟你约个时间见面我想要跟你约个时间见面约แปลว่านัดหมายนะคะ ดังนั้นอันนี้จะแปลว่าอะไรคะ ฉันอะไรคะลูก ฉันอยากนัดพบคุณนะคะ ฉันอยากนัดพบคุณแบบง่ายๆเลย ฉันอยากจะนัดพบคุณแค่นั้นเอง ต่อไปค่ะ我想知道我能否和你约时间见个面อีกรอบนึงนะคะ我想知道我能否和你约时间见个面แปลว่าอะไร 约约เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว 约ก็คือการนัดพบใช่ปะพี่แนนแล้ว能否ล่ะ能否เราเรียนไปแล้วนะคะ เราเคยเรียนคำว่า否ไปแล้ว否แปลว่าไม่ใช่ไหมความหมายเดียวกันกับผู้นะคะ ก็คือ能不能นั่นเองได้หรือไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยประโยคนี้จะแปลว่าอะไรคะ ฉันอยากรู้ว่าอะไรคะ ฉันอยากรู้ว่าฉันเนี่ยสามารถนัดพบคุณได้ไหมนะคะ ฉันอยากรู้ว่าฉันสามารถนัดพบคุณได้ไหม我想知道นะคะ我想知道ก็คือฉันอยากรู้ ฉันสามารถอะไรคะลูก我能能不能อ่ะถ้าพูดง่ายๆนะคะ我能不能和你约时间见个面เห็นไหมถ้าพี่แนนใช้คำว่า能不能น้องจะ คุ้นกว่าถูกปะ ต่อนะคะ我们可以定个时间谈谈吗我们可以定个时间谈谈吗แปลว่าอะไร谈谈นะคะแปลว่าพูดคุย พูดคุยสนทนานั่นเอง ดังนั้นประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ พวกเราสามารถนัดเวลามาพูดคุยกันได้ไหมนะคะ หรือว่าพวกเราจะ นัดคุยกันได้ไหม ง่ายๆเลยนะคำนี้ก็น่าหยิบยกไปใช้นะคะ ต่อนะคะ บทนี้จะยาวนิดนึงนะคะ我可以定一个时间见面吗我可以定一个时间见面吗ก็คืออะไรคะ ฉันสามารถอะไรลูก ฉันสามารถนัดพบคุณได้ไหมนะคะ ฉันสามารถนัดพบคุณได้ไหม อันนี้ก็ง่ายนะคะ สามารถหยิบยกไปใช้ได้เหมือนกัน อันไหนที่พี่แนนทำหัวใจไว้ให้นะน้องๆสามารถเอาไปใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ我可以定一个时间见面吗เก่งมากค่ะ แปลว่าอะไรนะคะ ฉันนัดพบคุณได้ไหม คือที่เราอ่านมาทั้งหมดหลายๆหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นการขอนัดพบใครสักคนนะคะ อย่างเป็นทางการด้วย อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นทางการนิดนึงเนาะ โอเค แต่ว่าถ้าไม่เป็นทางการเราพูดได้ไหม เราพูดได้ค่ะ เราพูดง่ายๆได้ก็คือ我想跟你见面我想和你见面ก็ได้ค่ะ我想明天和你见面เห็นไหมง่ายๆ อันนี้แบบไม่ต้องเป็นทางการนะคะ แบบคุยกันเล่นกับเพื่อนนะคะ หรือว่าถ้าเราจะนัดเขาตอนในวันนี้ตอน2 ทุ่มนะคะ ก็我想8点我想今晚8点和你见面我想今晚8点和你见面เห็นไหมคะ ก็แบบง่ายๆ ก็ใส่เวลากันไปเองนะ ต่อค่ะ这星期我的安排很满了ถ้าสมมติว่าเราจะบอกใครสักคนนะคะ ว่าเอ้ยอาทิตย์นี้ตารางเวลาของฉันแน่นมากเลยนะคะ ก็คือไม่ว่างที่ไปเจอคุณเนี่ย เราก็สามารถพูดแบบนี้ได้这星期我的安排很满了หรือว่าจะเป็น我ตรงนี้แล้วนะ我这星期时间太紧了อีกรอบนึงนะคะ我这星期时间太紧了紧แปลว่าแน่นเหมือนกันนะคะ แน่น อาทิตย์นี้เนี่ย อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างคะ อาทิตย์นี้ฉัน ค่อนข้างที่จะยุ่งมาก หรือว่าตารางเวลาฉันแน่นมากเลยนะคะ แน่นเหลือเกิน หรือว่าเราจะปฏิเสธเขาแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ก็คือ恐怕这星期我不能预约时间恐怕这星期我不能预约时间预约ก็คือนัดหมายล่วงหน้านะคะ การนัดกันล่วงหน้าเนาะ恐怕แปลว่าเกรงว่านะคะ เกรงว่าสัปดาห์นี้เนี่ยฉันอะไรคะลูก ไม่สามารถนัดเวลาได้ อันนี้คงยุ่งจริงๆนะคะ เป็นการปฏิเสธแบบ ทางอ้อมนิดนึงเนาะ หรือว่าเราจะพูดว่า这星期我忙翻了这星期我忙翻了แปลว่าอะไร忙翻แปลว่ายุ่งจนหัวหมุนนะคะ ก็คืออาทิตย์นี้เนี่ยฉันยุ่งจนหัวหมุนเลย ไม่มีเวลาให้เธอหรอกนะ เป็นการปฏิเสธแบบง่ายๆนะคะ โอเค ต่อค่ะ ถ้าเราไม่สะดวกนัดเจอกับเขาอาทิตย์นี้เนี่ย เราจะพูดยังไงได้อีกคะว่าให้เขาเนี่ยย้ายเวลาได้ไหม ที่เราเรียนไปใน课文นะคะ ก็จะเป็น挪到下星期吧挪到下星期吧หรือว่า搬到下星期吧ใช่ไหม搬到ก็คือย้ายไปอาทิตย์หน้าได้ไหมนะคะ นอกจากตรงนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถพูดว่า下星期可以吗อันนี้มาร์กไว้เลยใช้บ่อยแน่ๆนะคะ下星期可以吗อาทิตย์หน้าได้ไหมนะคะ หรือว่าจะเป็น可以安排在下星期吗可以安排在下星期吗ก็คือเป็นสัปดาห์หน้าได้ไหมนะคะ ต่อค่ะ可以再定个时间吗可以再定个时间吗แปลว่าอะไร再ในที่นี้นะคะ แปลว่าอีกครั้ง สามารถ หรือว่าค่อยนัดกันอีกครั้งได้ไหมนะคะ ค่อยนัดเวลากันอีกครั้งได้ไหม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะซอฟต์ลงกว่านะคะ เราก็สามารถจำไปใช้ได้เลยนะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์เสริมนิดนึงนะคะ需要需要แปลว่าต้องการ是是แปลว่าครั้งนะคะ一次ก็คือหนึ่งครั้ง两次ก็คือสองครั้ง跟跟แปลว่ากับนะคะ你跟我你跟我一起去好吗ก็คือคุณไปกับฉันได้ไหมนะคะ ดีไหมนะ ต่อค่ะ约约แปลว่านัดนะ预约预约ก็คือกำหนดการล่วงหน้าหรือว่าเป็นการนัดล่วงหน้านะคะ预约时间ก็คือนัดเวลาล่วงหน้า ต่อค่ะ知道你知道吗我想知道我想知道我可以跟你预约时间吗我想知道我可以跟你预约时间吗แปลว่าอะไรคะฉันอยากรู้ว่าฉันจะสามารถนัดเจอคุณได้ไหมนะคะนี่ก็แบบง่ายๆแล้วก็สามารถใช้ได้นะ知道我知道了我知道了ฉันรู้แล้ว เห็นไหมพี่แนนจะพยายามยกตัวอย่างให้น้องๆใช้คำศัพท์ได้นะคะ ต่อค่ะ能否能否ก็คือได้หรือไม่ หรือว่า能不能นั่นเองนะคะคำนี้ย่อมาจาก能不能นะ พี่แนนจะใส่ตรงนี้ให้นะคะ ต่อค่ะ谈谈谈谈แปลว่าพูดคุยนะคะ我想跟你谈谈我想跟你谈谈แปลว่าอะไร ฉันอยากจะพูดคุยกับคุณนิดหน่อยนะคะ我想跟你谈谈ต่อค่ะ紧紧แปลว่าแน่นนะคะ太紧了太紧了ก็คือแน่นเกินไปแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเราจะบอกว่าอุ๊ยชุดนี้มันแน่นเกินไปนะคะ这件衣服太紧了ก็ได้นะคะ这件衣服太紧了ชุดนี้แน่นเกินไปแล้วต่อค่ะ恐怕恐怕แปลว่าเกรงว่านะคะ恐怕我去不了นะคะ恐怕我去不了ก็คือเกรงว่าฉันจะไปไม่ทันนะคะ去不了ก็คือไปไม่ทันนะลูกต่อค่ะ麻烦麻烦แปลว่ายุ่งหัวหมุนนะคะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเนาะแล้วก็คำสุดท้ายค่ะ再再ค่อยอีกครั้ง อย่างที่เราเคยเรียนไปก็คือ再见再见ก็คือแล้วเจอกันใหม่ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งถูกปะ再见โอเค เดี๋ยวมาเสริมอีกนิดนึงนะคะ到时见到时见เป็นการบอกลานะคะ เหมือนกับ再见แล้วแหละลูก再见再见ก็คือลาก่อนถูกปะแล้วเจอกันใหม่ แต่ว่า到时见แปลว่าอะไร到时见นะคะ แปลว่าเฮ้ยแล้วเจอกันใหม่นะ แล้วเจอกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันก็ได้นะคะ到时见回头回头见ก็สามารถใช้ได้回头见ก็คือค่อยเจอกันใหม่นะ ต่อค่ะ下次见下次见ก็คือคราวหน้าเจอกันใหม่明天见明天见เจอกันพรุ่งนี้นะคะ下星期见下星期见เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า下星期一见下星期一见ก็คือเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะสำหรับพวกเราเนี่ยก็明天见นะ明天见แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่แนนก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ ก็หมดแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
One, two, three, four.